ครับพี่กราบสวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมณรงค์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ณรงค์มีรถมานำเสนอขายนะพี่ก็เป็นรถเก่านะพี่เป็นรถเก่าเป็นรถมือสองเนาะขายตามสภาพนะครับคันนี้ชื่อเจ้า Yamaha TZR 150 นะครับพี่คันนี้ก็คือ เป็นลายปี 2000 นะพี่เป็นลายปี 2000 ก็คือดำแดงนะครับพี่ลำแดง ชุดสีสวยนะพี่ชุดสีสวยไม่มีรอยขีดข่วนหรือว่าไม่มีรอยแตกนะครับคันนี้นะครับพี่ แล้วก็ เป็นโลนะพี่เป็นโลขอบโลทองนะครับพี่เป็นโลขอบโลทอง เครื่องดีมากๆเลยนะพี่คันนี้เครื่องดีมากๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งรถคันนี้มีเล่มเอกสารพร้อมชุดโอนคาบูเดิมนะครับพี่คันนี้อ่ะวนดูรถกันได้เลยครับ เบื้องต้นนะครับเบื้องต้นที่ผมเช็คนะครับพี่เบื้องต้นเนาะก็จะมีไฟหน้าแดงทั้งสองดวงนะครับพี่แล้วก็ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแดงนะครับพี่แต่ว่าแบตเตอรี่ไม่มีนะครับพี่แบตเตอรี่ไม่มีนะคันนี้แบตเตอรี่ไม่มีนะครับถ้าพี่ๆท่านใดซื้อไปก็ไปซื้อใส่เอาเองนะครับพี่หรือว่าจะให้ผมใส่ไปให้เลยก็ได้นะครับก็บวกตังค์เพิ่มมานะครับพี่ ประมาณนี้ครับเรือนไมล์นะพี่เรือนไมล์ใช้งานได้นะพี่ขึ้นนะครับขึ้น ก็รถเดิมๆนะพี่รถเดิมๆคือรถเดิมยังไงนะครับพี่รถเดิมยังไงคือสีนะพี่สีโครงสี พักเท้าสีอาร์มอะไรนะดุมอะไรเงี้ยเครื่องอะไรเงี้ยคือเป็นสีเดิมโรงงานนะครับพี่แล้วก็เจ้าของเก่าเขานะพี่ก็คือใส่ ลงขอบล้อมานะพี่เป็นขอบ17นะครับแล้วด้านหน้าเป็นขอบ17นะพี่คือเป็นสีทองนะครับ แล้วก็ส่วน ชุดสีนะเป็นชุดสีใหม่นะพี่คือทำสีใหม่ประมาณนี้นะครับก็สวยนะพี่ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยขีดข่วนนะพี่ชุดสีใหม่มากนะครับ เดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทเครื่องให้ฟังนะพี่ เครื่องดีเครื่องดีจริงๆพี่คันนี้เครื่องดี แต่ถ้าใคร เอาไปนะพี่ก็ไปเก็บพักเท้าหน่อยนะพี่พักเท้ามีชำรุดหน่อยนะครับพี่พักเท้ามีชำรุดหน่อย ไฟเลี้ยวใช้งานได้นะพี่มาดูใกล้ๆครับ แต่ว่าแบตมันอ่อนนะพี่ด้านหลัง ด้านนี้ครับ ใช้งานได้ปกตินะพี่มาดูวัดรอบกัน วัดรอบใช้งานได้นะพี่ ประมาณนี้พี่ ไฟหน้าแดงทั้งสองดวง ไฟหน้าแดงนะพี่ไฟหน้าแดง เครื่องดีมากนะพี่สำหรับคันนี้เครื่องดีนะพี่เครื่องดีนะครับ ครับพี่เดี๋ยวผมจะลองขับลองขี่ให้ดูนะครับ แรงหน้าดูนะพี่ ประมาณนี้นะพี่สำหรับรถมอเตอร์ไซค์คันนี้นะครับพี่คือเมื่อกี้ที่ผมได้ขี่นะพี่คือมีวัดรอบใช้งานได้เลยแล้วก็เรือนไมล์ความไวใช้งานได้นะครับพี่ถ้าใครเอาคันนี้ไปก็ ไปปรับแต่งอีกนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับพี่คันนี้ก็ขี่ได้ยาวๆเลยนะครับลูกพี่ ที่ผมได้เช็คเมื่อกี้เบื้องต้นนะพี่เบื้องต้นก็คือที่ผมลองเมื่อกี้ก็คือถนนมันอาจจะเปียกหน่อยเพราะว่าฝนมันเพิ่งตกแล้วก็หยุดผมก็มารีวิวเลยเนาะคือเบรกหน้าอยู่ดีนะครับพี่แล้วเบรกหลังก็ใช้ได้นะพี่ เบรกหลังก็ใช้ได้นะพี่เบรกหน้าอยู่เบรกหลังอยู่ครับ รถขับขี่ได้ปกตินะครับพี่ได้แต่แค่ แบตเตอรี่ไม่มีแค่นั้นนะครับพี่แบตเตอรี่ไม่มีถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะพี่ณรงค์อยู่จังหวัดสุโขทัยเช่นเดิมเลยนะครับถ้าพี่ๆท่านใดสนใจก็ ให้โทรมานะพี่ 0942819919 นะครับณรงค์สามารถส่งรถคันนี้ได้ทั่วไทยนะครับพี่แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ โอเคครับพี่ถ้าท่านใดสนใจก็หรือว่าจะแอดไลน์เบอร์ 0942819919 ครับพี่